ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เปิดการประชุมสุดยอด SCO ที่เมืองเทียนจินช่วงเช้าที่ผ่านมา
明天，我将同成员国各位同事
โดยเรียกร้องให้ชาติสมาชิก ปรับปรุงกลยุทธ์การพัฒนาของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถวางแผนแล้วก็ดำเนินการให้โครงการต่างๆดำเนินไปร่วมกันได้
举行元首理事会会议，同更多友好国家
และจะได้รับประโยชน์ไปทั่วโลกผู้นำจีนยังเรียกร้องให้ประเทศสมาชิก
和国际组织举行上海合作组织加
ส่งเสริมโครงการ1 แถบ1เส้นทางหรือว่า
会议。共
Belt and Road Initiative หรือว่า BRI ซึ่งนี่คือโครงการโครงสร้างพื้นฐานและการเชื่อมต่อระดับโลกที่สำคัญของจีนค่ะ ประธานาธิบดีสียังบอกด้วยนะคะว่าชาติสมาชิก SCO ควรสนับสนุนโลกที่มีหลายขั้วอำนาจอย่างเท่าเทียมและเป็นระบบ
便利化水平，
ซึ่งจะทำให้ระบบการปกครองของโลกมีความยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันมากขึ้น
加强能源、基础设施、
รวมถึงเราต้องต่อต้านแนวคิดแบบสงครามเย็น
数字经济、
ทั้งการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มและการกลั่นแกล้งค่ะ
科技创新、人工智能等领域合作，
สียังได้ประกาศโครงการริเริ่มใหม่นะคะ ซึ่งรวมไปถึงโครงการเงินกู้เพื่อการพัฒนาเพิ่มเติมอีก
在彼此成就、共创未来中，共同迈向
10,000ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ
现。
50,000 ล้านบาท พร้อมกับให้คำมั่นที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แก่ประเทศสมาชิก SCO กว่า 2,000 ล้านหยวนในปีนี้ ควบคู่ไปกับคำมั่นสัญญาด้านการลงทุนค่ะ ก่อนการประชุมจะเปิดฉากขึ้นนะคะ หลายฝ่ายก็จับตาไปที่บรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่นของ 3 ผู้นำ นั่นก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดีย และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ที่มาถึงก็จับมือทักทายกันนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าห้องประชุม การรวมตัวของ 3 ผู้นำถูกจับตามองภายใต้ผลกระทบจากสงครามการค้าและกำแพงภาษี ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเขาประกาศเก็บจากคู่ค้าทั่วโลก โดยตอนนี้อินเดียเจอกับอัตราภาษีสูงถึง 50% นะคะ ซึ่งก็เป็นบทลงโทษที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ส่งผลทำให้อินเดียยิ่งถอยห่างจากสหรัฐ แล้วก็มีท่าทีที่เอ็นเอียงไปหาจีนมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันรัสเซียก็เสี่ยงจะถูกสหรัฐลงโทษเพิ่มเติมด้วยมาตรการคว่ำบาตรจากการทำสงครามในยูเครน คือทรัมป์เขาตั้ง deadline ไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ แต่ก็ยังไม่ระบุวันชัดเจนนะคะว่าจะเริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรกับปูตินเมื่อไหร่ และสำหรับการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO ค่ะ จัดขึ้นนะคะตั้งแต่ 31 สิงหาคมจนถึง 1 กันยายน มีผู้นำโลกแล้วก็ตัวแทนรัฐบาลต่างชาติจาก 20 ประเทศเข้าร่วม เช่นนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย นายกรัฐมนตรีฝ่ามมินจิงของเวียดนาม รวมไปถึงผู้นำกัมพูชา ลาว แล้วก็เมียนมา ขณะเดียวกันก็มีผู้นำองค์กรระหว่างประเทศอีกเป็น 10 องค์กร และที่น่าสนใจนะคะ การประชุมในปีนี้ยังมีอันโตนิโอ โกเตเรส เลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติมาเข้าร่วมด้วยค่ะ